สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาดูทุ่งดอกคอสมอนกันนะคะ สีสวยมากเลยค่ะทุกคน ตอนที่พวกเราอาจจะมาสามารถมาตอนเช้าหรือตอนเย็นๆก็ได้นะคะ เพราะแดดจะไม่ร้อนเกินไป เหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยค่ะทุกคน อยู่ที่วัดปรางค์กู่อำเภอปรางค์กู่ จังหวัด Sisaket นะคะทุกคน น่าไปเที่ยวมากเลยค่ะ เพราะว่ามีหลายสีเลยค่ะทุกคนสวยงามมาก เหมาะกับการถ่ายรูปวิวสวยๆเลยค่ะ หรือว่าจะพาครอบครัวมาเที่ยว มาดูวิวสวยๆงามๆก็ได้นะคะทุกคน แต่ว่าตอนเช้าๆอ่ะดีกว่า เพราะว่าจะมีแสงให้มันดูแบบมีประกายอะไรพวกนี้อะค่ะทุกคน แล้วพวกเราอ่ะก็ลองมองไปดูสิคะทุกคนมีสีอะไรบ้าง มีสีชมพู สีขาว สีชมพูอ่อนๆก็มี มีตอนนี้กำลังเบ่งบานนะคะ ทุกคนแค่นี้นะคะ